ท่านที่มาใหม่ขออนุญาตนะครับชื่ออะไรนะครับ พิษหรือวิทย์ครับ พิษนะ พิษนี่เป็น อ๋อพิทยาคม
ระวังนะ
ธีระธรรมโมเนาะ
สองชั่วโมง
ต่อไปก็เรียกชื่อชื่อเล่นท่านนะชื่อเล่นท่านก็เรียกชื่อเล่นท่านอนาคตท่านจะเป็นมหารู้
เพราะตอนไหนมา
<laughs> พิทยาแปลว่ารู้นะ ท่านมหารู้ <laughs> ทิ ทิตะธรรมโมก็เป็นฉายาของหลวงพ่อจรัญ วันนี้มาพูดถึงเรื่องกติปยศัพท์ นะครับ ว่าจะถามว่าท่องถึงไหนเวลามันก็เลยมาเยอะแล้ว ก็ยังยังไม่ถามนะ หลังจากที่เรา พักวันโกนวันพระ สองวัน พอดีว่า ช่วงนี้นี่ เป็นช่วงเทศกาล ท่องเที่ยวเมืองบราซิล
โอ้บราซิล
ดังนั้น
ปา
ไอ้กระแสต่างๆมันอาจจะลดลงบ้าง นะครับมาดูกติปยศัพท์ ท่านพิทยาก็ค่อยๆตามเข้าไปนะเพราะว่ายังไม่เลยมาก ยังไม่เลยมากถ้าช้ากว่านี้อีกสองอาทิตย์เนี่ยจะเรียนไม่ค่อย ตามไม่ทันแต่ก็ยังทันอยู่แต่มันยากมาก ครับคำว่ากติปยศัพท์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ไปกินนะคะ
ปกิณณกะ ปกิณณกะศัพท์หรือกติปยศัพท์เนี่ย เขาให้ความหมายอันนี้ว่าศัพท์ เล็กน้อยหรืออะไรครับศัพท์ โอ้โห แปลซะ
หรือกินน้ำก็ยาสัก
แปล เรี่ยราดนี่ยังก็แปลศาสตร์เสียเทเสียนะศัพท์เรี่ยราด คำว่าเรี่ยราดในความหมายของภาษาไทยอีก ความหมายหนึ่งก็คืออะไร เบ็ดเตล็ดครับ เป็นศัพท์เบ็ดเตล็ด ผมไม่อยากแปลว่าเรี่ยราดเรี่ยราดมันแปลมาตั้งแต่โบราณอาจารย์แล้ว แต่คำว่าเบ็ดเตล็ดเดี๋ยวเราไป เอ่อเราไปเรียน ในนักธรรมนะครับมันจะมีหมวดปกิณกะ หมวดปกิณกะก็คือหมวดเบ็ดเตล็ดตรงนั้นนะเขาเรียกว่าบทหมวดเบ็ดเตล็ดที่มันกระจายออกมาเล็กๆน้อยๆไม่เป็นหมวดเป็นหมู่ไม่เป็นกิจจลักษณะเรียกว่า กติปยศัพท์ หรือปกิณกะศัพท์นะครับผมจะอธิบายเท่านี้ไม่อธิบายรายละเอียดลึกลงไปว่ามันมาจากศัพท์อะไรนะเอาเพียงว่าแค่เป็นศัพท์เล็กน้อยหรือว่าศัพท์เบ็ดเตล็ด ในหนังสือนั้นกำหนดให้มีกี่ศัพท์ครับ มีสิบสองศัพท์แต่โทษทีบรรดาสิบสองศัพท์ถ้าเราท่องไปมีอะไรบ้างครับมีอัตตะมี พรหมะ นัมมะราชะ ภะคะวันตุ อะระหันตา ภะ วันตา สัตถุ สัตถุปิตุ มาตุ มานะ กัมมะแล้วก็โค มีทั้งหมดสิบสองศัพท์ครับ แต่ในบรรดาสิบสองศัพท์นั้นมีศัพท์ไหนที่มีสมุนตามมาบ้าง อ่ามี มีราชะราชะศัพท์ที่เป็นสมุนตามมาคืออะไรราชะ
ราชา
อ่ามีสมุนตามมาคือ
มหาราช
มหาราชะแล้วมหาราชะมีสมุนอีกมีศัพท์แจกตามอีก อย่างเช่นเช่นอะไรครับ เช่นอนุราชะพระราชาน้อยนะ อ่าแล้วก็อะ
วิราชา
อภิ ราชาพระราชายิ่ง และอะไรต่างๆนั่นนะครับนั่นคือศัพท์แจกตามราชาแล้วมีอะไรต่ออีกครับ มีศัพท์แจกตามอ่ามีภควันตุภควันตุมีศัพท์แจกตาม อ่าคืออะไรครับศัพท์แจกตามก็คือ อายัสมันตุคนมีอายุ จักขุมันตุ คนมีจักสุชุติมันตุคนมีความโครงปุญญวันตุปัญญวันตุอะไรนะวันตุวันตุทั้งหลายนั่นนะมันแจกตามภควันตุ นี่สิบสองศัพท์นะครับแต่ว่ามันมีศัพท์แจกตาม มีตัวไหนอีกที่ยังมีศัพท์แจกตามครับ
สาธุ
อ่ามี สัตถุครับ สัตถุอะไรที่แจกตามสัตถุครับ อ่ามีกัตตุผู้ ผู้ทำขัดตุผู้ขุดยาตุผู้รู้ทาตุผู้ให้อ่าก็มีอีกเยอะนะครับ ต่อไปมีศัพท์ไหนต่อ อ่าปิตุปิตุปิตุศัพท์อะไรแจกตามครับ ชามาตุแปลว่าอะไร ลูกเขยมีศัพท์เดียวแจกตาม ต่อไป มาตุศัพท์แจกตามมีศัพท์เดียวคืออะไรครับ อาทีตุทิดานะครับแล้วก็ ต่อไปศัพท์มนะมนะมีกี่ศัพท์เนี่ย มนะมีทั้งหมด สิบสองศัพท์นะครับซึ่งมันจะต้องแจกตาม มนะศัพท์สิบสองศัพท์คืออะไรบ้าง
ใจ
มนะใจอายะเลกอุระอกเจตะใจตาปะความร้อนเป็นต้นนะครับ นี่ เขาบอกว่าศัพท์เบ็ดเตล็ดมีสิบสองศัพท์ ผมก็จะเถียงว่าแล้วมันสิบสองศัพท์ตรงไหน มันไม่ใช่แค่สิบสองนะครับเนี่ยท่านลองนึกดีๆมันเป็นสิบเอ่อเป็นสามสิบเป็นซาวเนาะ สี่สิบห้าสิบศัพท์อันนี้เพียงแค่เขายกตัวอย่างขึ้นมาว่า มีประมาณเท่านี้ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเยอะกว่านี้อย่างเช่นราชะ มหาราชะเนี่ย ศัพท์ไหนก็ตามที่ลงท้ายด้วยคำว่าราชะแจกตามแบบมหาราชะทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นราชามดราชาแมงราชาต้นไม้ราชาผลไม้ มันก็แจกตามมหาราชาทั้งสิ้น นั้นเยอะมากนะครับ อายสมันตุเนี่ยภควันตุศัพท์ที่แจกตามนั้นเรายังท่องไม่ถึงแต่ว่า ใครที่ติดตามอยู่ทาง YouTube ที่ฟัง YouTube มันมีคนมีคนเรียนอยู่นะก็อนุโมทนาทางอินเทอร์เน็ต คือมันใช้ศัพท์ วันตุกับมันตุปัจจัยในตัทสถิตทิศ นู่น อยู่หลังๆที่เรายังท่องไม่ถึงซึ่งมันเยอะมากมันไม่ใช่มีแค่แบบท่องแต่มันมีกระจายอยู่ทั่วไป นะครับ ส่วนสัตถุนะสัตถุศัพท์ใจตามคือกัตตุนะ ก็เป็นศัพท์ที่ลงตุปัจจัย ในนามกิจซึ่งเรายังท่องไม่ถึงอีกเหมือนกันก็ยังมีเยอะนะครับ ชามาตุลูกเขยทีตุธิดาในศัพท์เดียวส่วนมณใจอายะเหล็กอันนี้ศัพท์มโนคณะ ก็มีเพียงแค่ศัพท์เดียวดังนั้นเนี่ยเมื่อประมวลจากกติปยศัพท์ที่เขาบอกว่า ศัพท์เล็กน้อยหรือศัพท์เบ็ดเตล็ด มันมีทั้งหมดสิบสองศัพท์ก็จริงแต่มันมีศัพท์แจกตามอีกจำนวนมาก ทีนี้แนวการที่จะ สอนต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะไม่เน้นในเรื่องของวิธีการทำตัว เพราะว่ายิ่งทำตัวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันคือศัพท์เล็กน้อยศัพท์เรี่ยราด มันไม่ได้มีตัวอื่นที่มาแจกตามมันมันมีวิธีแจกเฉพาะตน นะครับอันนี้เรียกว่ากติปยศัพท์มีวิธีแจกเฉพาะตน ไม่ไม่ได้ไปแจกตามใครและไม่มีใครมาแจกตามมันดังนั้นฉันก็เลยไม่จำเป็นต้องรู้มันว่ามันทำตัวยังไง <laughs> นะครับก็เลยเอาเข้าสู่วิธีการแปลไปเลย เข้าสู่วิธีการแปลทีนี้หลักการแปลที่ผมจะได้ถวายความรู้ท่านต่อไปเนี่ย ซึ่งท่านจะต้องจำละว่าหลักการแปลภาษาบาลีเนี่ยเป็นการเชื่อมกันระหว่างคำนาม กับกิริยา นามกับกิริยาครับ นามกับกิริยาคำเชื่อมคืออะไร คืออายตนิบาต นั้นเวลาเราแปลเนี่ยเราจะต้องดู วิภัตติเพื่อรู้ อายตนิบาต ดูวิภัตติเพื่อรู้อายตนิบาต งงนะ วิภัตติมีสิบสี่ตัวสิโยอังโยนาหิสนังสมาหิสนังสมิงสุ พอรู้ว่ามันลงสิมันก็ต้องแปลว่าอันว่าลงอังคงอังไว้ก็ต้องแปลว่าซึ่ง ที่ว่าแปลว่าซึ่งนั้นก็คือเพื่อรู้อายตนิบาตนั่นเอง นั้นคำเชื่อมที่เป็นคำตายตัวนี้ท่านจะต้องจำไว้เลยครับ ยิ่งจำขึ้นใจได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยิ่งดี เพราะว่าเวลาไปแปลหนังสือมันต้องใช้คำเชื่อมแบบนี้ เชื่อมผิดจากนี้ไปไม่ได้ แต่ในบทเรียนที่ผมเขียนขึ้นมานี่อาจจะมีไม่ครบมีบ้างนิดหน่อยซ้ำๆกลับไปกลับมา กล่าวกะถามซึ่งทำซึ่งถึงซึ่งไปสู่มาสู่อยู่ในให้แก่บอกแก่สมควรแก่เพียงพอแก่ต้องการแก่ส่งไปส่งมาเพื่อประทุษร้ายต่อกลัวแต่กลัวต่อออกจาก นะครับซึ่งก็จะมีตัวหลักๆอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัว ซึ่งตัวอื่นนั้นอาจจะมีน้อย พอจะสังเกตได้ ตัวแรกเลยนะครับกล่าวกะ เอาอ่านพร้อมกันดีกว่า กล่าวกะ ถามซึ่งทำซึ่งถึงซึ่งไปสู่มาสู่อยู่ใน ให้แก่บอกแก่สมควรแก่เพียงพอ แก่ต้องการแก่ส่งไปส่งมาเพื่อประทุษร้าย กลัวแต่กลัวต่อออกจาก นะอันนี้เป็นหลักๆกล่าวกะถามซึ่งกล่าวกะถามซึ่งกล่าวกะถามซึ่งเป็นศัพท์เป็นคู่ที่ต้องรู้เป็นอันดับแรก ภาษาไทยเนี่ยเวลาบอกว่ากล่าวบอกว่ากล่าวกับ กล่าวกับกอไก่ไม้หันอากาศบอใบไม้ อ่านว่ากล่าวกับแต่ภาษาบาลีไม่ใช่ ดูที่อายตนิบาตนะครับ ที่มันลงอังคงอังไว้แล้วตัวลงอังคงอังไว้ตัวนั้นแหละแปลว่า กล่าวกะ แปลว่ากะนะครับ ในคำที่หนึ่งก็คือกล่าวกะ คำว่ากล่าวตัวนี้เนี่ยผมจะ กำหนดกิริยาศัพท์ นะครับดูในเอกสาร ที่เป็นเอกสาร ประกอบการแปลประกอบการเรียนนะครับในเอกสารประกอบการเรียน ในหน้าที่สี่สิบสองนะ กิริยาศัพท์ที่แปลว่ากล่าว ผมให้มาสามตัว ตัวแรกคือวัตวา แปลว่ากล่าวแล้ว ตัวที่สองคืออาหะ แปลว่ากล่าวแล้ว ตัวที่สามคืออาหังสุ แปลว่ากล่าวแล้ว แต่ทั้งสามตัวนั้นเนี่ย มันใช้ต่างกันนะครับ ใช้ต่างกันอย่างไร ประธาน ประธานคือศัพท์ที่เป็นอะไรวิภัตติครับ ปฐมาวิภัตตินะครับ ศัพท์ที่เป็นประธานเนี่ยถ้า มีคำว่าวัตวาอยู่ข้างหลังศัพท์ที่เป็นประธานเนี่ย จะเป็น เอกวจนะก็ได้เป็น พหุวจนะก็ได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาให้เห็นก็คือชโนอิทถิงวัตวา ชโนที่ขีดเส้นใต้นี้ เป็นเอกวจนะ ชนาตัวนี้เป็นพหุวจนะ แต่สองศัพท์นี้เหมือนกันเพราะวัตวาใช้ได้ทั้งประธานเป็น เอกวจนะและพหุวจนะนะครับก็ให้เข้าใจตามนี้ สองก็คืออาหะ อาหะนั้นประธาน ต้องจะต้องเป็น เอกวจนะเท่านั้น ประธานจะต้องเป็นเอกวจนะเท่านั้น จึงจะเป็นอาหะได้ส่วนอาหังสุนั้นประธานจะต้องเป็น พหุวจนะเท่านั้นจึงจะเป็นอาหังสุได้ดูตัวอย่างชโนต้องเป็นอาหะ ชนาต้องเป็นอาหังสุ เรื่องนี้มันเป็นรายละเอียด ที่จะต้องเรียนลึกลงไปนะครับแต่ว่าให้เราได้รู้เบื้องต้นในเรื่องหลักของการแปล นะครับหลักของการแปลมันเป็นอย่างนี้ทีนี้เรามาดูศัพท์ต่อมานะครับประธานนี้รู้แล้ว นะก็คือ ผมจะให้คำว่าปุคโลอิถิงวัตวานะปุคโลว่าบุคคลวัตวากล่าวแล้วอิถิงกะหญิง คำว่าบุคโลเนี่ยใช้เป็นประธาน โดยในแบบเรียนที่เราจะแปลต่อไปนี้ นะครับ จะเรียงไว้เป็นตัวที่ หนึ่งเสมอ เป็นตัวแรกเลยนะครับในแบบฝึกแปลทั้งหมดเป็นตัวแรกหน้าที่ของนักเรียนนั้นต้องดูว่าประธานตัวนั้นเป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะ นะครับในบรรดาแต่ละข้อแต่ละข้อที่เป็นตัวอย่างของการแปล ตัวที่สองนะครับคืออิทถิง อิทถิงเนี่ยเป็นทุติยาวิภัตติ นะครับเป็นทุติยาวิภัตติซึ่งหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่ดูทุติยาวิภัตติแล้ว รู้ว่าเป็นเอกวจนะ หรือพหุวจนะ ต้องให้รู้ว่าเป็นเอกะหรือพหุเพราะว่าเอกะกับพหุนี่มันมันต่างกันนะครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่ ดังนั้นในแบบฝึกแปล จะต้องใช้วิธีการสังเกตอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะสองศัพท์แรก ทำไมจึงต้องสังเกตขนาดนั้น เนื่องจากว่า ศัพท์นามที่เอามาใช้ตรงนี้ มันมีทั้งหมดสิบสามการัน สิบสามการันมีวิธีแจกที่แตกต่างกันออกไปไม่รู้อันไหนเป็นเอกะไม่รู้อันไหนเป็นพหุ ที่ เราจะต้องสังเกตนะครับ อันนี้ก็อธิบายเฉพาะเบื้องต้นให้ฟังเข้ามาสู่แบบฝึกแปลเลยนะครับ